เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
ซีรีส์เรื่องนี้เป็น CoffeePrince เป็นแบบว่าดัดแปลงมาจากเกาหลีมาทำเป็นฉบับไทย โดยส่วนตัวเอานักแสดงจากไหนก่อนกดดันไหมครับ
ครับนี่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นซีรีส์รีเมคเรื่องแรกของ True Vision นะครับก็จริงๆแล้วเราก็เวิร์กช็อปมาด้วยกันเยอะเริ่มแบบว่าพอตัวแล้วเหมือนกันครับก็จริงๆแล้วเรื่องกดดันไหมคงอยากทำให้ดีมากกว่าเนาะเพราะคงมีคนแบบว่ารอดูอยู่บ้างส่วนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยครับก็คืออยากทำให้คนดูแล้วแบบว่าสนุกแล้วก็เป็นสไตล์ไทยเราอย่างเงี้ยครับผมไม่ใช่ว่าแบบว่าต้องไปเปรียบเทียบกับของเกาหลีแต่ว่าเป็นเสน่ห์ของไทยเราดีกว่า
เอาพี่โบดีกว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาเล่นกับน้องๆ AF แล้วก็นักแสดงหน้าใหม่ด้วยน้องดาต้าแล้วก็น้อง
โอ้ ดีใจครับเพราะจริงๆก็ตามงานน้องๆมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้มาเล่นหนังพี่ยงด้วยครับก็รู้สึกว่าดีครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ย ถามหลายคนเลยครับหลายๆคนบอกว่าเรื่องนี้สนุกมากคือพล็อตเรื่องเดิมมันสนุกมากครับแล้วก็พอมีโอกาสได้มาทำเป็นเวอร์ชั่นไทยเนี่ยผมว่ามันก็ความสนุกมันก็ไม่น่าจะแพ้กันนะครับ
ตัวได้มีแต่ละคนได้มีเอาเวอร์ชันของเกาหลีมาดูกันบ้างหรือยัง
เขาเพิ่งแจกแผ่นมาเมื่อวานนี้ <laughs> ไม่แต่ว่าหลายๆคนก็ดูกันไปบ้างแล้ว
ดูมาบ้างแล้ว
ใครรับบทเป็นอะไรยังไง
ก็คนนี้พระเอกครับ
ครับ หล่อไหมฮะ
แม็กซิมเป็นบทเป็นอะไรครับคู่กับใคร
ก็จะรับบทเป็นผู้หญิงที่แก่นๆอาจจะดูเป็นเหมือนผู้ชายนะคะ ก็หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชายค่ะ
เหมือนตัวจริงไหมฮะเหมือนตัวจริงไหมฮะ
เอ๊ะ โอค่ะก็ จะรับบทเป็นเหมือนคู่กับแม็กใช่ค่ะ
ก็อย่างของแม็กก็รับบทเป็นเจ้าของร้านกาแฟครับผมก็เนี่ยแหละก็มีน้องๆมาว่ามาช่วยทำร้านกาแฟแล้วก็นี่พี่โบก็เป็นพี่ชาย
ครับผมคือ แก่สุดทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในละครนะครับ ครับก็เดี๋ยวลองดูผมเนี่ยจะคู่กับน้องดาต้า
ค่ะก็อยากให้รอดูกันนะคะ
ดาต้า character เป็นไงครับ
character ดาต้าจะเป็น artist แบบว่าวาดรูปนะคะแบบว่า แบบ ยิง
อ๋อเหรอในเรื่องเป็น artist เหรอ
เป็น artist ไหมเนี่ย
เอ๊ะรู้เรื่องอะไรรู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องอะไร
ดูไปครึ่งเรื่องฮะ
พี่ดีกว่าอย่างน้องปั๋มนี่เป็นอะไร
เป็นน้องสาวพี่แม็กซี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นสาวแบบสาวซ่าๆแสบๆเป็นแบบคอยปั่นป่วนอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบนนะฮะ
พี่ฝรั่ง
ผมเป็นนักเลงครับผม
เอาในเรื่องนะครับในชีวิตจริง
ในเรื่องครับเป็นนักเลงมาก่อนครับแล้วก็พยายามจะกลับใจโดยการไปทำกาแฟช่วยพี่ครับผมแล้วก็จีบน้องปั๋มครับ
ก็คือนี่คือแก๊งกาแฟนะครับมีใครเป็นแก๊งกาแฟบ้าง
นี่ด้วย
ร้านกาแฟ
น้องบอสเป็นอะไรครับ
บอสเองก็รับบทเป็นน้องพี่แม็คครับผมแต่ว่าจากต้นฉบับเนี่ยตัวในต้นฉบับเนี่ยอายุ 25 แต่ว่าครูยงเนี่ยจะปรับให้เป็นเด็กม.ปลายแทนนะผมแล้วก็เป็น character แบบเจ้าชู้เจ้าชู้นิดนึงครับ
ชีวิตจริงเอาชีวิตจริงมาเล่น
ครับเอาแล้วเล่น
แก๊งกาแฟคน
ครับผมเป็นคนทำขนมนะครับของหวานอะไรอย่างนี้ครับในร้านก็เป็นหนึ่งในแก๊งกาแฟ
ครับผม
ครับซึ่ง character นี่ก็จะเป็นคนแบบเงียบๆแล้วก็
หล่อๆยืนหล่อ
ยืนเฉยๆ
เป็น character ยืนหล่อ
ยืนหล่อไม่ใช่แล้วก็อยู่ในร้านครับก็มี พี่ดีกว่า
ครับก็ของหยีเองก็เป็นบทตัวใหม่นะครับเป็นละครเป็นตัวละครที่พี่ยงคิดขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ จะเป็นคอยปกป้องนางเอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองดูดีกว่าว่าบทใหม่ของพี่ยงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม
พี่ก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ครับ
เรื่องจริงมาเราเล่น
ละครซีรีส์เรื่องนี้ CoffeePrince นี่จะแตกต่างจากเวอร์ชันเกาหลียังไงอะไรยังไงครับ
คิดว่าคงเป็น ดูมีความเป็นไทยเนาะ
ครับคืออย่างแรกคือเราย้าย location ไปถ่ายที่เชียงใหม่ทั้งเรื่องเลยครับ ก็มันแบบว่า เสน่ห์คงแบบว่ายกตัวอย่างเช่นเปลี่ยนจากอะไรนะ
ฉากกินบะหมี่
ก็เป็นแบบกินขนมจีนแทนอะไรเงี้ยครับผมก็คือเราจะปรับเป็นแนวของคนไทยเราหมดเลยครับ